จันทร์พี่น้องจะมีพ่อแม่ชาวบ้านก็จะมาขายเครื่องป่าของดงอยู่นี่ ภายไกลมากอะถือว่าจะเห็นนะพี่น้อง นี่ หางเผิงได้ได้ใหม่ๆได้ขึ้นนี่บ่
แม่น
อันนี้ก็นกพี่น้องเอาเงินซื้อขนมนี่ อืม
ใจเด้อไป
เนาะ ขอบใจสิว่าดูเป็นอยู่บ่ สบายดียามเช้าพี่น้อง มื้อนี้หมอสมบูรณ์ก็อยู่ที่บ้านเมืองจันทน์พี่น้อง บ้านเมืองจันทน์ก็ใกล้กับบ้านละอาเลยพี่น้องเอ้ยเป็นบ้านแปะกัน บ่าวสมบูรณ์นอนอยู่บ้านละอาคืนนี้ตื่นเช้ามากะ มาแวะเบิ่งธรรมชาติบ้านเมืองจันทน์ บ้านเมืองจันทน์เป็นบ้านที่ใหญ่ เลียบตามเส้นทางเลขเก้าพี่น้องออกมาจากเมืองเซโปน มาฮอดบ้านเมืองจันทน์เกือบจะได้อยู่เก้ากิโลเมตร จากบ้านเมืองจันทน์ไปหาบ้านละอาก็ได้อยู่ได้อยู่หนึ่งเมตรหนึ่งกิโลเมตรท่านผู้ชม บ่าวสมบูรณ์นอนค้างอยู่ บ้านละอาคืนนี้ตื่นเช้ามาก็เลย มาเลาะเบิ่งบ้านเมืองจันทน์ต่อพี่น้อง อยู่ทางลุ่มแคมหน้าทางของบ้าน บ้านเมืองจันทน์พี่น้องจะมี พ่อแม่ชาวบ้านก็จะมาขายเครื่องป่าของดงอยู่นี่ ภายไกลมากอะถือว่าจะเห็นนะพี่น้องประเภท เครื่องที่เขาเจ้าปลูกเองนะ มะพริกมะเขือ อันนี้ก็ปลูกเองในเนาะแม่นบ่แม่
เอง
เออ หมากหมากอีสังก็เขาเจ้าเอิ้น หมากหยังนี่
หนักน้ำนม
หมากน้ำนุ่ม ปลูกเองมันมันแก้วนี่ก็ปลูกเองพี่น้อง
เอง
ขิงท่านี่ก็ปลูกเอง มีแต่เครื่องป่าก็เจ้าปลูกเองนะ แต่ตูบเท่านั้นก็มีคือกันพี่น้องเอ้ย
ผ่าได้
มาหารตัวนี้มีหมักแตงพี่น้อง แล้วก็หมักถั่วแห่ ทางนี้ก็มีเครื่องป่าคือกันอันนี้เป็น
ฝาน้ำมาซอยได้
ประเภทหางผึ้ง หางผึ้งได้ได้ใหม่ๆได้ขึ้นนี่บ่
แม่
อันนี้ก็นกพี่น้องนกธรรมชาติ
ไอ้ดักเลแมนตอนไข่คนนี้เคยมดแมนหูบัด
หาขาย
คอยไปตอบแล้วแต่นี้ไปเอาหวานที่เขาที่หนึ่งค่ะ
หลัก
ก็ตอกติ้มตัวเดียวแล้วนึง
ไผไปเอาผึ้งคืนนี่
มันเป็นลงมือ
หึ ไผได้
ร้าน
ทงเท่าไรน่ะผึ้ง
คอยไปจากแม่แล้วคอยอยู่คนละ
ฮะท้องห้าสิบนะ
บ่ เออ
นางมัน
บัดนกนี่เด้
นกกระจุกห้าสิบ
ชื่อแตงนี่ซอยได้
จุกห้าสิบบ่ ทงใส่หมักแตง
ท้องสาวพัน
ปลูกเองบ่หมักแตงนี่
จาก
เออ แต่ว่าซื้อเขามาแต่ตลาดบ่แม่นบ่
มีแม่นแตงบ้านเฮาอันนี้
ใส่ปุ๋ยบ่
แต่งใหม่ได้เนี่ยมันแต่งใหม่
จะมีเชอแต่ขี้แบ้
เอออันใส่แต่ฝุ่นธรรมชาติเนาะ
จ้ะ
ผู้เชี่ยวตาหนาเด้เกี่ยวข้าวออนแล้วล่ะผู้เชี่ยวตาหนาอีก
เอาเอาถุงหนึ่งเด้อหมักแตงเด้อ เอาถุงหนึ่งเบิ่งมาทางนี้อีก นกนี่ก็เอาอันหนึ่ง
ทางเพิ่งอะเด้
ฮะ
ทางเพิ่งก็ซอยได้นะ
เผิงนี่บ่ได้เอาดอกเผิงนี่ นกนี่นะพี่น้องนี่
ไปหมอไอ้
มีนก นกธรรมชาติ
น้ำมันอยู่เอาชงมาให้
เป็นหามาแต่ป่า
ชาวชาว
แล้วก็ห้างเผิงพี่น้องนี่ห้างเผิง พูดหาสิบเผิงก็ดีแม่นบ่ เออ ถ้าไปไกลไปเขตเมืองนองจะเห็นอยู่บ้าน
คือซอยได้ปลาดุกปลาหม้อนี่
บ้านเมืองจัน นะ
ว่าหกสิบเขาเอ็ดน้ำกันยาเอ้ย
ทางนี้กำลังมาใหม่ว่าเขียด
หน่อย
เขียดน้อยมาหรือเขียดหยังเขียดหมู
แค่น้อยแค่นานได้
เออ
เออ
ถามได้ได้นะ
ไอ้น้อง
ทางนี้ไม่ใช่ปลาดุก
เอา
เบิดหรือเปล่าปลาคอ
เอาทั้งหมดนี่ใช่เป็นเปิ้ลปลาคอเนี่ย
ฮะ
หมดนี่สามสิบพันเจ๊
เออเออเออเอาเอา
ดีได้
<laughs> ซื้อหลายเลย
มาได้ได้ แม่แม่ท่านนี่ให้มานี่น้อยน้อยก็ห้าสิบห้าสิบ
งามงามได้ดีได้ เลย
อันนี้ก็เป็นโต๊ะก็
เป็ดของอย่างละวัน อันนี้เป็นตบ
บรรยากาศยามเช้าพี่น้องอากาศดีดี มื้อนี้น้ำหมอกก็ลงบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยอุณหภูมิก็ ถือว่า สิบแปดองศาบ้านเมืองจันทน์เป็นบ้านที่ใหญ่นะพี่น้องเข้ามาทางในนี่ก็ ยาวเข้าไปเลยอาจสิได้อยู่ประมาณ แปดเก้าสิบหลังคาพุ่นเลยก็เป็นหมู่บ้านชนเผ่าบลูคือกันพี่น้องแต่ว่ามีเฮือนซาน หลังใหญ่ต่างจากบ้านละอา บ้านเมืองจันทน์นี่ส่วนหลายคนลาวจะเข้ามาอยู่หลายพี่น้องการดำรงชีวิต การเป็นอยู่ระหว่างคนลาวกับคนบลูปนกันเฮ็ดให้ คนบลูมีแนวคิดอยากไปค้าๆคือคนลาว ถ้าว่ามีแต่ชนเผ่าบลูอยู่แต่กะเจ้านะ กะเจ้าจะบ่มีแนวคิดแข่งขันแบบว่าอยากได้ เพื่อนปักหลักใหญ่เลยพี่น้องถ้าคนลาวมาอยู่ปนนำกะเจ้าเห็น คนลาวพาเฮ็ดกะเจ้าก็เฮ็ดคือกันเพราะว่าถ้ามีแต่กะเจ้าอยู่กะเจ้าก็ เอื้ออิงและก็อย่าลื่นกันผู้ใดเฮ็ดลื่นกันก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เมืองจันทน์ก็เป็นถือว่า เป็นหมู่บ้านอยู่ทุ่งเพียงพี่น้องเอ้ย ทุ่งเพียงที่ว่า ถ้าเทียบใส่เขต เมืองจำพรน่ะกับ บ่เพียงส่ำนั้นดอกพี่น้องแต่ว่าถ้าเทียบใส่ เขตที่ว่าชาวภูดอยเคยอยู่น่ะบ้านเมืองจันทน์ก็ถือว่า จัดอยู่ในอันดับว่าบ้านทุ่งเพียงแล้วก็หากินแบบ ตามธรรมชาติประชาชนส่วนใหญ่ส่วนหลายอาจจะ ปลูกมันพี่น้องเอ้ยปลูกมันต้น สำหรับเส้นทางตัวนี้พี่น้องเป็นเส้นทางที่เขาเจ้าออกไปใช้ สวนมันต้นแล้วก็สวนยางเขาเจ้าพี่น้องส่วนหลายแถวนี้ เขาเจ้าจะปลูกมันต้นแล้วก็ปลูกยางห้องจากหันมาก็ จะปลูกไม้บิกพี่น้องเอ้ยอันนี้แม่นเวียกหลักๆของเขาเจ้านะ ส่วนว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนั่นก็ เป็นอาชีพสำรองอีกเดะอาชีพหลักแม่นปลูกมันต้น กับเฮ็ดสวนยางพาราพี่น้อง สำหรับประชาชนชาวบ้าน ของบ้านเมืองจันทน์นี้ ยามเช้าจั่งซี้ก็ยังบ่ค่อยมีคนอยู่พี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าไปกรีดยางพารานะเขาเจ้านอนอยู่สวนยางมีแต่ตอนเพลเขาเจ้ากลับมาเรือนมานอนพักผ่อนนะตอนเช้าๆหรือว่าตอนกลางคืนเขาเจ้าจะไปไปนอนอยู่สวนยางเลยพี่น้องเลยจะบ่ค่อยเห็นคนบ้านนี้ก็ถือว่ามีดีหน่อยหนึ่งพี่น้องมีไฟฟ้าแล้วก็มีสัญญาณโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยส่วนหลายบ่าวสมบูรณ์คือบ่าวสมบูรณ์เว้าแล้วล่ะพี่น้องคนลาวมาอยู่หลายแล้วนะก็เฮ็ดให้วิถีชีวิตของเขาเจ้าก็เริ่มเปลี่ยนไปนะบ่คือบ้านละอาเด้พี่น้องบ้านละอานั่นส่วนหลายมีแต่คนบาลูก็จะอยู่แล้วเขาเจ้าก็บ่ค่อยพัฒนาพอปานใดพี่น้องเอ้ยการใช้ชีวิตของเขาเจ้าก็จะแบบดั้งเดิมพี่น้องเอ้ยแบบนี้แหละทุกๆเรือนเขาเจ้าก็มีสวนครัวประจำมาปลูกพอได้กินพี่น้องก็จะปลูกบ่หลายนะเพราะว่าส่วนหลายแล้วต่างคนต่างปลูกกินนะถ้าปลูกหลายก็บ่ได้ขายดอกพี่น้องเอ้ยอันนี้แม่นระบบน้ำน้ำใช้คือกันพี่น้องส่วนหลายเขตนี้จะเป็นของโครงการหมดน้ำใช้นี่นี่คือตัวนี้ก็เป็นโครงการน้ำรินโครงการน้ำสะอาดว่าทุกบ้านเขตนี้ต้องมีบ้านของเขตชนเผ่านี่พี่น้องจะมีน้ำโครงการตัวนี้ใช้ทุกหลังเรือนเลยระบบแบบนี้นะพี่น้องมันจะทนเลยเอาเฮ็ดใส่น้ำระบบนี้มันจะกุ้มอยู่ประมาณสิบกว่าปีพุ่นเลยพี่น้องมันจั่งสิเพส่วนหลายงัวแถวนี้ก็จะผูกพี่น้องผูกหรือว่าขังคอกเอาบ่ได้ปล่อยคือเขตคือเขตเจียงตุเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าเขตนี้เขาเจ้าทำการผลิตหลายบ่ว่าเป็นฤดูแล้งหรือฤดูฝนนะก็จะมีสวนมันสวนยางแล้วก็สวนแขมอิหยังต่างๆของเขาเจ้าถือว่าเขตนี้เขาเจ้าจะผูกเอาถ้าว่าปล่อยมันก็ <coughs> มันจะเข้าหัวเข้าสวนเขาเจ้านะแต่ซั่นแหละก็จะผูกบ่ว่ายามแล้งหรือยามฝนนะพี่น้องขอบเขตนี้ก็จะทำการผลิตหลายบ่คือเขตเจียงตูบคันเขตเจียงตูบนะ ดินกว้างพี่น้องปล่อยแล้วก็ไหลขึ้นภูก็ก็ไคๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเขตนี้จ้ะ มันเป็นแบบ ดินเพียง ดินภูเพียงนะพี่น้อง เขาเจ้าทำการผลิตเป็นส่วนหลายแหละก็เลยว่า สัตว์ก็ต้องได้ผูกเอา ก็ต้องได้เลี้ยงกุ้มของไผของมันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าส่วนหลายก็เขาเจ้าบ่ค่อยเลี้ยงดอกเขาเจ้าซุ่มใส่ ทำการผลิตเบิดนะคือเราเข้ามาเห็นมาบ้านนี่ก็ บ่ค่อยจะเห็นสัตว์เลี้ยงของใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาเจ้า บ่ค่อยเลี้ยงว่าซั่นซะ ซุมใส่ทำการผลิต กสิกรรมเป็นส่วนใหญ่ เขตนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำใสอีกบ่อหนึ่ง พี่น้อง ที่เขาเจ้าขุดด้วยขึ้นมาในภูมิชาวบ้านของเขาเจ้าเองตัวนี้ แต่เขาเจ้าก็ใช้โฟมดูดเอานอกจาก นำโครงการเพิ่นให้ชาวบ้านก็ขุดเอาเอง นะ เฮ้ ไปใช้ผลผ่าไปใช้นี่
ทางนั้น
ทางไห้บ่เออ สวนยางบ่ได้เฮ็ดบ่สวนยางเจ้ามีบ่
บ่ได้เฮ็ดมันปิดแล้วหยัง
อืม น้ำยางบ่ทันออกเนาะ
เนี่ย
สวนมันต้นบ่มีบ่
บ่มี
เออ นี่บ่เฮือนจ้ะหลังนี้บ่
แม่น
จักคนอยู่
สามคน
อืม
เอาไปรุ่น
เห็นยังอะเมาะอืม เห็นยัง <laughs> เรื่องโทรศัพท์อะไรน้อยๆก็ดิ ว่าขนมนี่ หือเอานี่ เอาบ่ มาไหม <laughs> เอาเงินในซื้อนมนะ นั่นนี่ เอา หืม เอาไว้ อ่าผัดยานบ่นี่หนึ่งข้าวน้ำแม่เอานี่ เอา เอาเหมาะนี่ เอาเงินซื้อขนมนี่ อืม
ใจเด้อแบบ
เนาะ สนใจบ่สิเว้าดูเป็นอยู่บ่ จักปีแล้วนี่
สามปี
สามปีแหละ เออกำลังได้ผู้เดียวบ่ อืม เจ้านี่ใช้ใช้น้ำสางตะคุดเอานี่บ่หรือว่าใช้น้ำบาดาล เออน้ำตอนนั้นมันเพแล้วเนาะ เอออันนี้ก็ ครอบครัวก็เจ้าสร้างลูกปลูกใหม่พี่น้อง เห็นตั้งแต่ก็เจ้าหนึ่งเขาพี่น้องเฮือนครัวก็เจ้าก็เจ้าจะเฮ็ดแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย เฮือนใหญ่อยู่ต่างหากเฮือนครัวก็ปลูกอยู่ต่างหากคือบัดนี้ก็จะเป็นเฮือนแบบ หนึ่งเขาโดยเฉพาะนะพี่น้อง ก็เจ้าจะบ่ปลูกจอดกันกับเฮือนใหญ่นะ ถ้าว่าคือคนลาวเฮานะก็จะจะปลูกเฮือนครัว จอดกับเฮือนใหญ่เลยแต่ว่าก็เจ้าจะปลูกเฮือนครัวหรือว่าเฮือนไผ่หลังไผ่หลังหนึ่งต่างหากนะพี่น้อง หลังหลังนี้เพราะว่า เพื่อบ่ให้เกะกะเวลาระหว่าง ลูกไผ่มาอยู่นำนะพี่น้อง ลูกไผ่มาอยู่นำแหละเวลาลูกไผ่ลูกหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเพื่อบ่ให้วน เสียงดังรบกวน พ่อปู่แม่ย่านะพี่น้องก็เลยว่าปลูก ปลูกเรือนครัวต่างหากแบบนี้นะนะ ทุกๆมื้อลูกไผ่ก็จะรับ ภาระหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ แล้วก็ถ้าว่าตำข้าวก็ตำนะพี่น้อง นะ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บอสบูลก็จะเดินทางกลับแหละพี่น้องเอ้ย บ้านเมืองจันทน์ก็ เลาะทั่วเบิดบ้านแหละพี่น้องบ่ค่อยเห็นคนก็จะไปนอนสวนยาง เห็นแต่แต่บ้านแล้วก็ หลังคาเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอขอบใจ